นี้จะเป็นวิธีการถอดท่อส่วนนี้มาล้างนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าใช้มาสักระยะหนึ่งประมาณสัก สี่ห้า เดือนขึ้นไปนะครับ อาจเป็นไปได้ที่ท่อส่งน้ำตรงนี้นะครับเขามีฝุ่นตะไคร่น้ำหรือตะกรันเข้าไปอุดตันนะครับ ให้เราทำการถอดท่อออกมาล้างได้เลยนะครับ วิธีการถอดท่อง่ายมากนะครับ ให้เราใช้นิ้วเรานี่แหละ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ดันขึ้นมา แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้วย ดันเข้าไปปุ๊บ คราวนี้ท่อเขาก็จะเด้งออกมาแล้วนะครับ ให้เราดึงออกมาได้เลย ทีนี้ เราสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่าท่อของเรานะครับ เริ่มไหลเบาลงนะครับ ให้สังเกตว่าท่อที่มีรูส่งน้ำตรงนี้นะครับ เขามีอะไรอุดตันไหม ถ้ามีให้เราใช้แปรงล้างหลอดแบบนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไป หรือว่าจะสั่งซื้อกับทาง ULKA ก็ได้นะครับ ให้เราใช้แปรงนี้ขัดนะครับ ขัดไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าหินปูนที่อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ออก อาจจะให้เราใช้เล็บขูดขูดออก แต่ถ้าขูดไม่ออกจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ใช้น้ำยาล้างตะกันในการขัดด้วยนะครับ เพื่อจะให้หินปูนพวกนี้ออกนะครับ โอเค เท่านั้นเป็นอันเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราขัดแล้วนะครับ ให้เราเอาท่อตัวนี้นะครับ ใส่กลับไปที่เดิม แต่อาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ ต้องเล็งดีๆ นี่ใส่ไปได้เลย
เพิ่งจ่ายแล้วก็ส่งนี้
มึงทำไปไหมมึงไม่ให้น้อง
นี่ โอเค พอเราใส่ไปแล้วนะครับ ให้เราเริ่มจากดันส่วนนี้นะครับ กลับเข้าไป แล้วก็ตรงนี้กลับเข้าไปนะครับ ข้อควรระวังคือให้รูน้ำนะครับ ฉีดไปให้ชนด้านหลังนะ แล้วเขาก็จะไหลออกมาด้านหน้าได้ตามปกติครับ